ช่วงนี้ยังมีรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้เดินทางไปต่างประเทศอยู่นะก็คือรัฐมนตรีพิพัฒน์รัชกิจประการ
ค่ะ
อันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ไปอิสราเอลครับ แล้ววันนี้ ก็มีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาเพราะว่าคุยกับรัฐมนตรีอิสราเอลสามคนนะครับรัฐมนตรีว่าการของอิสราเอล ประเด็นก็คือการพูดคุยขอให้ขยายตลาดแรงงานให้กับแรงงานไทยฮะ เพิ่มโควต้าจัดส่งแรงงานเพิ่มประเภทงานที่ให้คนไทยเนี่ยเข้าไปทำงานในอิสราเอลฮะ แล้วก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทั้งสามท่าน ก็คือรัฐมนตรีมหาดไทยนะโมเชอาเบล รัฐมนตรีแรงงานนะยูอาฟเบนเซอร์แล้วก็รัฐมนตรีเกษตรนะอาวีดิสเตอร์ของอิสราเอลฮะ คือเขายอมรับว่านายจ้างอิสราเอลเนี่ยมีความผูกพันที่ดีกับแรงงานไทยเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็ประเด็นข้อเรียกร้องข้อเสนอเนี่ยให้เพิ่มโควต้าแรงงานภาคเกษตรจากปีละ หกพัน เป็น สองหมื่น แล้วก็ขอให้แรงงานไทยที่ทำงานครบห้าปีสามเดือนกลับมาทำงานอิสราเอลได้อีก แล้วก็เพิ่มการจะส่งแรงงานภาคก่อสร้างแบบรัฐต่อรัฐนะฮะ เพราะว่าอิสราเอลเนี่ยมีความต้องการแรงงานภาคก่อสร้างถึง สองหมื่นห้าพัน อัตราครับ นะซึ่งทั้งหมดนั้นก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ นะก็จะมีการ work ในรายละเอียดกันอีกหลังจากนี้ นี่เป็นภาพบรรยากาศการเจรจาฮะ คือเพิ่มโควต้าภาคเกษตรขยายตลาดภาคการก่อสร้าง เจรจาสำเร็จด้วยดีนี่อันนี้รัฐมนตรีแรงงานฮะ